เฮ้ยชีวิต
ตีแล้วนะเดี๋ยวผมซ้ำเองผมมือหนึ่งด้วยผมบอกเลยเก่ง
เออ เอออ่ะได้แล้วปืนกูมีแค่นี้
ล้มล้ม
เรา ลังเห็นตัวหนึ่งปืนอ่ะ
พวกตั๋ว ต่างๆ อืม
ปล่อยสามปล่อยเขาตีกันไหม อย่างเงี้ยเจอที่ห้า
เออ เฮียรวย
จะเอาลูกไหน อยากได้ลูกไหนอ่ะอ่ะเลือกเลยเอาเลยโอเคเอาเลยมา
โอ้โห
มาเร็ว
อย่างเราตีตึงๆอย่างเราก็ต้องลุกหนึ่งสิ
ไม่ซื้อ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
หนึ่งนะกดหนึ่งนะ
ไปจองเห็นก็ได้จองเห็น
ตีตึงๆอย่างเราก็ต้องเลขหนึ่งแหละ
เออเลขหนึ่งว่าสั้นวะ
คนน้อยดี
อ่าตอนแรกก็เห็นนึกว่าจะไปลูกสามแหมพูดแล้วดูดิบดีจ้ะ ตายเถอะ
กี่คนนะ9 3 2 5 5นู่น สาม เปล่า กี่คนวะน่ะ
หิน ข้างๆกับหินนู้นอะ
กี่คนอ่ะตีนู้นสี่เหรอตีหินนู้นอ่ะ
น่าจะสี่แล้วตีเนี้ยขวามือเราอะสองหรือสาม
ก็เนี่ยสองเราสามเป็นห้าสี่เป็นเก้าพอดีอ่ะ
สอง
อ่าโอเคนั้นก็ตามนั้นจะยังไงยืนรอให้เขาตีกันเองหรือยังไงดี
เรายืนรอเวลาหมด ที่ตึงๆของเราอ่ะ
<laughs> เออจริงยืนละ
ไม่เขาออมเหรอ
อ่าเขาไปละเขาไปละเขาอ้อมไปนู่นละเขาไปฝั่งนู้นละ
ถ้าถึงตีหนึ่ง นับไงวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยลูกกายพันดี
เอาเขาถ่ายรูปเราทำไมอ่ะเขาถ่ายรูปเราทำไมอ่ะ เขาถ่ายรูปเราทำไมอ่ะใช่มันคือเรานะไอ้ล่าสุดอ่ะ
ใช่เหรอเขาถ่ายเราเหรอ จะรู้
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเครู้จักรู้จักนี่รู้จัก อ่ารู้จักด้วยความบังเอิญอ่ะ ไอเสื้อที่นี่ไอเสื้อไอดำชมพูอ่ะที่เป็นเสื้อแบบเดียวกับเราเนี่ยแหละ อืมก็ว่าอยู่ทำไมถ่าย
ถึงตีหนึ่งเท่าไหร่ อยากได้เท่าไหร่ครับ อืม
จะไปช้อนปะ
เพราะมันดูไม่สมศักดิ์ศรีพี่
มีซ่อมไหม อ่
บอกเลย
ไอ้เหี้ยไม่ช้อนจะชนะไงเนี่ย
าจ้าไอ้เหี้ยไอ้เค
ไม่ช้อนจะชนะไง
ไอ้เวน ไอ้เหี้ยแล้วเขายืนปืนโอ้โห
โอ้ปืนสี่
เราแอคเลยเนี่ยเดี๋ยวผมแอคเลย
นี่ปัดก่อนอโนยเลยปะ
เออ เออ
ปัด
อ่ะ
ไม่ได้เอฟสามไม่ได้มา
ก่อนอโนเข้าหา
เฮ้ยชีวิต
ดีไหมนะเดี๋ยวผมซ้ำเองผมมือหนึ่งด้วยผมบอกเลยเก่ง
เออ เอออ่ะได้แล้วปืนกูมีแค่นี้
ล้มล้ม
ลอง ลองเห็นตัวหนึ่งปืนอ่ะ
ผมไปนะผมไปนะล็อกด้วย นะโอ้โห เอาคนนี้ก่อนเลย
อ๋อโดนนะหน้าแดงนะเขินนะโดนปืนสีนะเขินเลยตอนนี้เขินอยู่
เอ้ยเขิน
เขินเวียนหัวแล้ว
เทียบปืนสู้ไม่ได้
<laughs> เออ
เราเลยไม่ได้เลย
เจ้เจ้
เขินเลย
เนี่ยไม่มีปืนอยู่หลัง จริงให้ไม่ทันหรอให้ปืนไกลกว่า
กว่าจะซ้ำตายโอ้ยไอ้หนุ่มเอ้ย
โอ้ได้ทำไหมเดี๋ยวโอ้
อืม แต่ว่าหน่อยแต่จะไปเมืองแป๊บนึง
ไปบ้านไหนชอบบ้านไหน
บ้านโต
แกอะ แกอะมัน ชอบ ไปบ้าน ไอ้นี่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอริมเล
ใช่ ก็ถามพี่ไงชอบไปบ้านไหน
เออเขาไปเถอะ ไม่ก็ถ้าสมมติว่าแกมั่นใจอันไหนแกก็เอาอันนั้นอะเอ๊ะเอ๊ะทำไมอะรถไหลรถไล่รถไล่
รถยนต์
<laughs> ไล่นะรถไล่มานี่นี่
ปองปิ้งปอง ได้เวลาแดนแล้วครับ ปิ้งปองปิ้งปอง ได้เวลาแดนแล้วครับ
อุ้ยเจอตีพี่ปาทูด้วย อุ้ย ด้วย เป็นจึงด้วย ปึ๊บ
เอา
ลองหน่อยลองเอฟเฟกต์กันดีไม้ใหม่เนี่ยโอ้
เห็นแล้ว
พี่ปาทู พี่ปาทู
เมื่อไหร่ไม้พูเวลสอง
ใครอ่ะ
ลองเค
จะใส่ skin ได้
พี่ปาทูมี
อ๋อ
เมื่อไหร่
skin ใหม่ใช่ไหมขอ ลองดูเอฟเฟกต์หน่อยดิ
อยากให้ใครเห็นเลยว่ามีไม้พูเวล
skin อันไหน
skin นะ
สองเนี่ยตีใครมาตายไอ้บ้า
ไม้เหรอ
ใช่ใช่ พี่ลองตีหน่อย โอเค ครับ
มันขึ้นยังไงอ่ะ
อยากเห็นด้วย
มามา เฮ้ยสวยนะเนาะ
อืม
เออสวยว่ะ
นั่นคืออะไรไปตีเขา
กี่เหรียญนะกี่เหรียญนะ
ตี
ทำไมอันนั้นรู้จักเหรอหรือว่ายังไง
ของบัตทู9 ครั้ง
โอ้ผมหมดไป60
โอ้โห60 เหรียญเหรอ
ใช่
60 30 ครั้งเหรอ
ใช่ใช่
ตายมันมี
โอ้ แล้วปะทูตีมาเชไป3
เอฟเฟกต์อะไรไหมพี่
ครั้งอะติดอ่ะ
โอ้ดวงดีจังอะ
เออ
ทำไมแต่ละคนเขาตีไม่กี่ทีติดล่ะ
จริง
ผมตีหมดตัวเลยเนี่ยกว่าจะติดอะ
แล้วสวยด้วยมันขึ้นเหมือนกันปะขอลองหน่อย
ลองตี ไม่เหมือน
ขึ้นปะ
ของแบบมันเป็นของแต่ละคนอะ
ขึ้นแบบไหนอะ อันนี้มันขึ้นอะไรอ่ะ
อันนี้มันขึ้นไอ้คนที่เป็นโดนัทอะ
อ๋อ
ผมไม่ได้ดูหรอกนะแต่เห็นมีมมันเป็นโดนัทอยู่น่าจะเป็นคนนั้นแหละ
ชาแนลไงตีไป29ค่ะ29 เหรียญปะหรือ29 ครั้งเอ้ยกดผิด ชาแนลตีไปกี่ครั้งนะ29 เหรียญหรือ29 ครั้ง โอ้29 2 58 เหรียญนะ คุณตองเคตีไป30 ครั้ง อ้าว <chuckles> อือฮะ ปะทูเข้ามามี29เหรียญแล้วก็มี FK กี่เหรียญไม่รู้ก็เลยไปคราฟเล่นลองดู ตีได้เออ เพิ่งเอาเข้าเมื่อวันนี้เองใช่ปะตอนบ่ายอ่ะ ใช่ปะคุณตองเค
ใช่ใช่ครับพี่
ประเทศมันรีตอนไหนเที่ยงพอดีใช่ปะ
ใช่ใช่ เปิดตอนเที่ยงมั้งไม่รู้แบบ
ประเทศมันเปิดตอนเที่ยงพอดีพูดผิด เล่นกี่คนเนี่ย
สามคน
อ๋อ นึกว่าสองจะได้ชวน <laughs>
คืออะไรอ่ะเออ
เปลี่ยนลุคไปเรื่อยถ้าไม่มาทักก็ไม่จำเอ้ยก็จำไม่ได้ อุตส่าห์ภาพจำคือต้องใส่อีอะไรนะอีเขี้ยวกุดบินแล้วก็ ผ้าคลุมหัวขาว
ไม่ได้ใส่ไงอันนี้ยังไม่ได้ใส่ไง
อ่า
พูดแล้วก็ใส่เลย แต่มันรกอะไอตัวบินอะ
น่ารักดีนะอันนี้จากไหนอ่ะ
อะอะไรนะครับ
อันนี้จากไหนอ่ะเทนนิ่งอะเหรอ
จากทันเดอร์ ทันเดอร์ทันเดอร์
อ๋ออุ้ยทันเดอร์มีด้วย ชอบอะสีขาวสวยดีนะ
เห็นเขาว่าถ้าเกิดใส่พร้อมกันกับสีดำมันจะแบบบินตามกันปะ
กระพริบอ๋อเหรอนึกว่ามันจะกระพริบ
ไม่รู้อะเหมือนเขาบอกว่ามันจะบินตามกันผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อเท่ดีนะ
มันจะมีใครมีสองสีพร้อมกันอะ
ปะทูไป2-3วันสุดท้ายเองก็เลยไม่ได้อะไร เข้าไป login เอาแค่ skin ก็ยังได้ไม่ครบอยู่ดียังไม่ได้ ticket เลยเนี่ยขี้เกียจ
เออผมเหลือแต่แฟชั่นไอ้กระต่ายผมไม่เอาแล้วผมขี้เกียจ
เหนื่อย เออนั่นแหละแฟชั่นกับ skin ไม้พูนี่แหละไม่ได้มาก็เลยช่างหัวมัน ขี้เกียจ ticket
อยู่โอเค
จับคู่นะคะฮัลโหล
อยู่ครับ
โอเค
อ่ะยืนคุยกับสาวเหรอเห็นไปยืนคู่กับเขาน่ะ
ควักอาวุธนะคะหนึ่งสองสาม เจอเทาเอ้ยไม่ใช่
อืม รีบเหรอรีบเหรอเนี่ย
รีบรีบรีบไปหน่อยโทษที หนึ่งสองสาม อ้าวได้เจอจริง
รอปะ
รอรอ
เออเห็นแล้วแหละ <laughs> เออดีแล้วให้เขาตีกันด้วยก่อนมามาเหยียบมาเหยียบมา
อ้าว เจอมาอนาคตดิ ทำไมภาพมันไม่ตรงอย่างวะพี่
เออใช่ภาพไม่ตรงจริง เห็นอยู่เมื่อกี้คนที่โดนปิดไอ้เนี่ย
เหมือนตอนแรกมันไม่ได้ขนาดนี้นะ
ก็ไม่ตรง เออ
ก่อนปิดอ่ะ
เมนเทนเนนเป็นยังไงวะเนี่ยเฮีย maintenance ให้ภาพเริ่มไม่ตรงอย่างเงี้ย
อ้าวหมดแล้ว แล้ว
เบิดแล้ว
เออแต่ตอนแรกมันเหมือนภาพมันตรงกว่านี้อะตอนนี้มันแบบเหมือนภาพมันนวลๆกว่า
อืมอืมใช่ใช่มันหน่วงหน่วงอ่ะภาพดูหน่วงหน่วงแปลกๆเหมือนกันรู้สึกเหมือนกัน
เอ๊ะเขารีบหรืออะไร
ถีบมันหน่อยพี่
ฮะ เอ้า ได้ไงไอ้จ้า ไอ้จ้า
โดนตีเข้าหัวแบบงงๆหน่วงจริงหน่วงจัดเลยอ่ะ
ไม่ใช่ว่าหน่วงแต่ผม ภาพไม่ค่อยตรงว่ะ
เออไม่ต่างกันอ่ะ
หาหลายดีกว่า